สวัสดีค่ะทุกคนครีมนะคะ <laughs> วันนี้ครีมก็มากับวิดีโอ ตามชีวิตเด็กนักเรียนกิจกรรมหนึ่งวันนะคะ
어젯밤에 내가 잘못했어. 이제 그만 나를 용서해.
โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกครีมก็จะมาใช้เป็นตัว Roll On ของ Rexona นะคะขอบอกเลยว่า Roll On ตัวนี้เป็น Roll On ของวัยทีนเลย ใครที่เพิ่งใช้ Roll On ตัวแรกครีมก็จะมาแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สอง ตัวเป็น Dreamy Bright กับ Glowing Bright นะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะมีความแตกต่างกันที่กลิ่นนะคะ คือครีมเข้าใจปัญหาที่หลายๆ คนอาจจะผ่านกันได้เลยก็คือแบบความมั่นใจเนาะ คือพอเราโตเข้าแบบวัยทีนหรือว่าวัยรุ่นเนี้ย มันก็จะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับใต้วงแขนและเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นตัว ปัญหานี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออเราไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัวไม่กล้าแบบใส่แขนกุดแล้วก็แบบไม่กล้าออกกำลังกาย เพราะว่าออกกำลังกายก็รู้สึกว่าตัวเองจะมีกลิ่น แล้วก็พอใส่แขนกุดก็จะอายใต้วงแขนตัวเอง ที่ไม่กล้าใส่แขนกุดก็อาจจะกลัวกลัวสีผิวใต้วงแขน ความเรียบเนียนแล้วก็แบบพวกสีผิวคล้ำต่างๆเหมือนครีมอย่างเงี้ยมีช่วงหนึ่งที่แบบเรายกแขนที่โรงเรียนอะเราก็อาย พอเข้าสู่วัยรุ่นเองเนี่ยเรื่องผิวใต้วงแขนเป็นเรื่องที่สำคัญเลย ใต้วงแขนเองเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีกลิ่นหรือว่าเริ่มมีแบบขนขึ้น แล้วพอใช้วิธีอื่นๆ หรือว่าใช้โรลออนยี่ห้ออื่น บางตัวจะมีการผสมแอลกอฮอล์ทำให้ผิวคล้ำเสีย แถมทำให้เสื้อนักเรียนเหลืองด้วย แต่สำหรับตัวนี้จะช่วยทำให้รักแร้หรือว่าใต้วงแขนของเรากระจ่างใสได้ภายใน เจ็ด วัน ซึ่งตัวนี้เองเขาปราศจากจากแอลกอฮอล์เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้ผิวบริเวณรักแร้คล้ำเสีย แล้วก็ช่วยลดเหงื่อลดกลิ่นอีกด้วยคือครีมดมแล้วหอมจริง ก็เป็นโรลออนสำหรับวัยทีนหรือว่า แฮชแท็กรักแร้ใสๆวัยทีนนะคะสองตัวนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าชั้นแนะนำแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ นี่ สองตัวนี้ครีมขอบอกเลยว่าใช้ได้ทุกวันไม่ใช่ใช้แค่แบบไปโรงเรียนหรือไปเที่ยวหรือใช้อยู่บ้านอะไรแบบนี้คือใช้ได้ตลอดเลยเพราะว่ากลิ่นเขาไม่ได้แรงมาก แล้วก็เป็นเนื้อสัมผัสที่แบบเหมาะสมสำหรับผิวเรา ก็จะช่วยทำให้กล้ายกแขนเวลาออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ ก็เสริมความมั่นใจ โอเค ในเมื่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้วเราจะ ไปโรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าพูดนานคิดว่าน่าจะสายแล้ว
뿌리고 삐진 후엔 홍코노에서 노래만 불러주긴 놈 개코 마지막 경고야. 이제 또 그러면 퇴장. 펜으로 쓰인 건 절대 지워지지 않아. 번지고 물들고 퍼지는 색깔은 빨강. 상처는 퍼져 like 장미처럼 camouflage.
เลยค่ะ ตอนนี้ครีมนั่งรถไปโรงเรียนอยู่นะ นะคะก็คือวันเนี้ยเราจะมี activity ค่อนข้างจะเยอะหลังจากที่เรียนเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวหลังจากเรียนเสร็จแล้วก็ต้องตรงไปที่เรียนพิเศษต่อแล้วก็ต้องแบบกลับมาทำงานทำนู่นทำนี่เพราะว่าวันสอบ เอส เอ ที ก็ใกล้ถึงแล้วเราก็เลยตั้งใจเรียนอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เลยแบบมีความรับผิดชอบเยอะนิดนึงเราก็จะมาใช้วันนี้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ จริง ๆ เราต้องขนถังขยะมานี่ด้วย เพราะว่าเราต้องใช้สำหรับชมรม วันนี้เราก็เลยต้องแบกถังขยะพลาสติกไปไว้ที่ห้องเรียนนะคะ แล้วก็จะลากเพื่อนมาให้มาเดินเล่นเป็นเพื่อนเรา เพราะว่าแบบไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นไหมเวลาที่เราเอาของมาโรงเรียนใช่ปะเราไม่กล้าหยิบไปคนเดียว แม้ว่าเราจะหยิบได้ใช่ปะบางทีมันรู้สึกว่าแบบมัน awkward ไม่ก็มันรู้สึกแบบอายๆคนอื่น แต่พอมีเพื่อนมาช่วยถืออย่างเงี้ย มันไม่อายแล้วไงเราก็เลยจะลากเพื่อนคนหนึ่งมาช่วยถือนะคะ Yeah. How are you?
So big and the box swimsuit.
I'm sorry I ต้องแกะเพราะ I ต้อง you มันมาในกล่องหม้ออะฮัลโหล มันเป็นถังขยะในกล่องหม้อ I ต้องแกะมาเช็คสิ <laughs> Show it to them. มันเป็นกล่องหม้อ electric pan นะคะ <laughs> ข้างในมันเป็นถังขยะจริงๆนะ มันอาจจะมองไม่เห็น แต่มันหน้าตาแบบนี้นะคะ โอ้
I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go. Ooh, it's cinematic in the way we connected. Girl, you're so familiar, I never
Classroom sad คุณครูใหม่มาว่าเขา at high risk. Oh, Mister Karen! <laughs> Yeah.
In America, they have the things on the
Onto the floor. Feels like I felt this feeling before, before. I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go wrong. I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go wrong. This will never go wrong.
คุ้น มาก Very คุ้น
น่าจะเคยทำแล้วแหละ
เคยท
วันนี้ครู high risk กันเยอะนะคะ ครูภาษาไทยไม่มา ครู econ กับ business ไม่มา Mister Cameron เขาไม่มา
ำเห็นละ
high risk เออโดนเยอะมาก ตอนนี้ภาษาไทยครีมเลยมาทำ เอส เอ ที นะคะ
Wait, is this on gonna be on YouTube?
Probably.
Lol. ไปละ เอส เอ ที แล้วกดแม็ก
You
Thai Already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go wrong.
ตอนนี้เราเรียนคลาสภาษาไทยอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะแวะไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ทาดา นี่ เราอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยพกติดมาโรงเรียนได้ง่ายมาก คือเราโยนมาในกระเป๋าคือมัน compact ถือไปไหนมาไหนง่าย นอกจากโรงเรียนใช่ป่ะก็แบบถือไปใส่กระเป๋าไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้ครีมเรียนเรื่องคิมจียองอยู่นะคะ ฮ่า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  ทำงาน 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 อ๋อ โอเค ก็คือตอนนี้ครีมมี study block นะคะ ก็คือ free block ก็แบบไปนั่ง ก็จะไปนั่งติวเตรียมสอบนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆเรื่องนี้หลักๆเลย Feeling เราจะไปเติมน้ำนะคะ วันนี้เดินไปเดินมาบ่อยมาก รู้สึกเหนื่อยมากเลย เติมน้ำ หลังจากเอ่อเราติววันนี้เสร็จใช่ป่ะมันก็จะเป็นเวลาที่เราจะต้องไป เอ่อชมรมนะคะ ก็ไป meeting ชมรม ไปประชุมกับชมรมนะคะ
Always come back running. Yeah, they wish that they still knew me. Always come back running.
รู้สึกว่าวันนี้เดินไปมาไปมาเยอะมาก เหนื่อย ตอนนี้เราจะไป club meeting นะคะ
Don't know me. No, you don't know me at all anymore.
Number two caps.
Clearing up the energy around me. I lost you, myself, and us, and then I found me. Got a new look, blocked your phone, you can't find me. Being with you sabotaged my dreams. If I look for you in another, then I'll end scene. Got a new look, blocked your phone, you can't try. But they always come back running. Yeah, they wish that they still knew me. Always come back running. Yeah, they wish that they still knew me.
Think about what's happening in Ukraine. Right?
Looking annoyed.
Running, oh, you don't know that at all. Still know me.
ก็ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ครีมกับเพื่อนๆจะไปเรียนพิเศษ เอส เอ ที ต่อแถวอารีนะคะ อันนี้แบงค์แล้วก็แพทริกอยู่ข้างหลังนะคะ เออโอเค เดี๋ยวเราจะไปนอน โอ้ย
Hi.
เราจะนอนบนรถประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนจะไปถึงนะคะ แล้วก็เรียน เอ่อ ถึงประมาณห้าโมงหกโมง แล้วก็กลับไปทำนู่นทำนี่ต่อที่บ้าน วันนี้ยุ่งยุ่งแย่
Oh, come on.
So tell me why I'm tripping over lines drawn between you and I. I feel like such a fool.
Question.
In my mind, I've tried so many times to run away and hide from my memories with you.
So if you want a smaller
But when I close my eyes, you're there
โอเคค่ะ ตอนนี้เรียนเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นคลาส เอส เอ ที Math รอบสุดท้ายก่อนที่เราจะสอบรอบ March ของเรานะคะ เอ่มเดี๋ยวเราจะมีติวภาษาอังกฤษอีกแต่ Math ก็คือจบแล้ว แล้วตอนนี้เดี๋ยวพิมจะต้องกลับไปที่บ้านนะคะ
My heart won't let go so easily. Wishful thoughts don't change the truth. So I don't know
นี่นะคะทุกคนหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะ คือสะดวกมาก ๆ เลย ตะกร้า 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 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ครีมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวครีมจะออกไปออกกำลังกายนะคะ ก็คือว่าช่วงเนี้ยครีมไม่ได้เล่นกีฬาที่โรงเรียนเลยปกติครีมจะเล่นบาสเล่นบอลแบบตีแบดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอเราไม่ได้เล่นกีฬาใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วเราก็แบบบางทีเครียดอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็รู้ว่าแบบการออกกำลังกายมันช่วยเนาะก็ดึกพอสมควรแล้วแต่ว่าเราก็อยากออกไปออกนะคะ เพราะว่าออกกำลังกายคนเดียวตอนกลางคืนมันก็เป็นแบบเป็น vibe เหมือนกันเข้าใจว่ามันแบบได้ฟังเพลงได้วิ่งได้แบบ ไม่รู้อะก็เหมือนแบบดูแลตัวเองเนาะนี่แล้วเขาบอกว่าตัว Rexona สองตัวนี้คือติดทนมากๆเลยนะคะ เมื่อเช้าครีมทาไปตั้งแต่ตอนประมาณ หกเจ็ดโมงใช่ป่ะ ตอนนี้สองทุ่มแล้ว กลิ่นยังติดทนอยู่ก็คือทาทีเดียวตอนเช้าก็อยู่ได้สะดวกแบบทั้งวันเลยไม่ต้องทาเพิ่ม ตามที่บอกหาซื้อได้ง่ายด้วยที่วันนี้ครีมได้แวะซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็คือมาเติมสต็อกของตัวเองนะคะ ก็ติดทนจริงแหละ เพราะว่าเราทำกิจกรรมมาทั้งวันตั้งแต่ไปอยู่ที่โรงเรียนเดินไปเดินมาวิ่งทั่วโรงเรียน ไปเรียนพิเศษต่อแล้วก็กลับมากลิ่นยังทนเหมือนเดิมเดี๋ยวครีมไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวครีมก็จะกลับมาอัปเดตให้ทุกคนดูด้วยว่ากลิ่นยังติดทนเหมือนเดิมไหมนี่นะคะโอเคไปออกกำลังกายแล้ว
Heard you in a song, now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go wrong. This will never go wrong.
This will never go wrong. This will never go wrong. This will never go, yeah, yeah, yeah. We can keep on going like we haven't seen the end and living in a dream, but we're not pretending. I don't wanna wake up. No, I don't want it to stop. Never.
โอเคค่ะทุกคน เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเมื่อกี้เราก็วิ่ง แล้วก็ stretching ไปนะคะ ก็ครั้งแรกในระยะเวลาสักพักหนึ่งที่เราได้ออกกำลังกายนะคะ คือ ก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> พูดได้เต็มปากนะคะว่า Rexona คือติดทนจริงนะคะ ตอนเนี้ยกลิ่นยังติดอยู่เลย <laughs> ขอบอกว่าติดทนนานมาก อันนี้ถ้าเกิดตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงจนถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบสิบสี่ชั่วโมงเลย ก็คือติดยาวนานสุดๆไปเลย แล้วคือกลิ่นก็ยังไม่หายนะคะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ครีมเหนื่อยแล้วก็รู้สึกตัวเหนียวมาก เพราะฉะนั้นครีมจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ Rexona ติดนานจริงแล้วก็ติดทนมากๆเลยนะคะ คือกลิ่นยังไม่หายเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ครีมได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนแล้วนะคะ ก็คลิปของเราก็เพียงแค่นี้ในวันนี้สำหรับหนึ่งวันพร้อมกับกิจกรรมของเด็กนักเรียนอินเตอร์นะคะ ครีมก็ต้องขอขอบคุณ Rexona Roll On นะคะ ที่ช่วยทำให้ครีมผ่านวันนี้ไปได้โดยที่รู้สึกมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเราสบายตัวนะคะ อย่าลืมว่ามีอยู่สองกลิ่นจะมีเป็น Dreamy Bright กับ Glowing Bright นะคะ หาซื้อได้ตามร้านชั้นนำแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ทั้งสองตัวนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นโรลออนที่เหมาะสมสำหรับวัยทีนสุดๆไปเลยนะคะ ทั้งสำหรับคนที่เริ่มใช้โรลออนกันใหม่ๆ แล้วก็คนที่ใช้มานานแล้วก็จะเป็นกลิ่นและก็สรรพคุณที่เหมาะสมกับผิวหนังใต้วงแขนของเรา เพราะว่าจะมีแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะช่วยลดกลิ่นเหงื่อหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ ไม่ใช่ใช้ได้แค่ที่บ้าน แต่ว่าออกไปเที่ยวไปที่โรงเรียนหรือว่าสถานการณ์ไหนก็ได้เลยสำหรับสองตัวนี้พิมก็จะทิ้งข้อมูลที่เหลือไว้ใต้ description นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็จะมาเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย